รู้สภาพธรรมทั้งปวงในวันวิสาขบูชา หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงเปล่งอุทาน ว่ายะถาหเวปาตุภวันติธัมมา อาตาปิโนชายโตพรัมมนัสสวิทูปยัง เป็นใจความย่อๆว่าในการใดที่ ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นจากขอบฟ้าย่อมทำลายความมืดไป เปรียบเสมือนกับสมณพราหมณ์ที่เพียรเพ่งแผดเผาและก็ทำลายอาสวะกิเลสไปฉะนั้น และพระองค์ก็ทรงจึงทรงพิจารณา คัมภีร์ที่หนึ่งถึงคัมภีร์ที่หก ตั้งแต่ พระธรรมสังคีนีมาติกาไล่มาจนถึงยมกในขณะนั้นเนี่ยฉัพพรรณรังสียังไม่ซ่านออกจากพระวรกาย ต่อเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาคัมภีร์มหาปัฏฐานซึ่งคัมภีร์สุดท้าย ในขณะนั้นฉัพพรรณรังสีก็ซ่านออกจากพระวรกายเปล่ง เป็นแสงหกประการ จึงเรียกว่าฉัพพรรณรังสี เป็นนั้นว่าคัมภีร์มหาปัฏฐานนี้ยิ่งใหญ่ กว้างขวางเหมาะสมแก่พุทธบารมีของพระพุทธเจ้า เปรียบเสมือนกับมหาสมุทร ซึ่งยิ่งใหญ่พอที่จะรองรับสัตว์อัน อันใหญ่โตเป็นอันมากอย่างเช่นปลาติมิงคละ เป็นต้น ก็เนื่องในโอกาส วันวิสาขบูชานี่แหละ อาตมามาพิจารณาดูว่าพระองค์ทรงบรรลุสภาพธรรมทั้งปวง และสภาพธรรมทั้งปวงนั้นย่อมรวมลงอยู่ในพระอภิธรรม และในบรรดาพระอภิธรรมมีอยู่เจ็ดคัมภีร์คัมภีร์มหาปัฏฐานนี้เป็นคัมภีร์ที่ใหญ่ที่สุด ก็จึงถือโอกาสเอาวันนี้ เรา สาธยายคัมภีร์มหาปัฏฐานเพื่อบูชา พระพุทธคุณพระธรรมคุณสังฆคุณร่วมกัน เดี๋ยวเราจะสวด อุเทศก่อนเนาะ พอหลังจากสวดอุเทศ หน้าที่หกเนี่ยนะ หลังจากที่เราสวดอุเทศเสร็จเราก็จะมาสวดในส่วนของปัจจยวิภังค์